สวัสดี FC และท่านผู้ชมค่ะ เจอกันกับแอดมินเจศิค่ะมื้อนี้ตรงกับวันอังคารที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ ท่านผู้ชม ผลรางวัลออกวันที่ 16 มีนาคมเนาะค่ะ 757 563 เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 32 มี FC ท่านใดโชคดีบ่ค่ะ แอดมินกะโชคดีได้ซื้อปลาทูป่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ถือ63เนาะค่ะ เอาไปดูค่ะ ว่างวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แอดมินมีคำนวณได้ตัวใดแน่ ถูกตัวใดแน่เนาะค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินเจสิด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลักสิบเนาะค่ะ แอดมินเด่นให้ที่3กับ4แอดมินใส่2โตเนาะค่ะ3กับ4ผลรางวัลเนาะค่ะออก5 6 3กับ3 2 3ไปอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมสูตรหลักสิบเนาะค่ะแอดมินสูตรนี้ผิดค่ะแอดมินจะพักไว้ก่อนแอดมินจะใส่2สูตรนี้เนาะค่ะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมในคลิปนี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางเด่นหลักสิบบนระยะสั้นซ้นกันหาสูตรค่ะท่านผู้ชม ได้3ตัวเดียวเนาะค่ะก็เสียดายไปสลับตำแหน่งกันเนาะค่ะ เอาหลักหน่วยได้6หลักสิบได้3ก็ถือว่าถูกอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมเอาสู่กันต่อไปเนาะค่ะสำหรับแนวทางล่างค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้มาเดินต่ออีกแล้วเนาะค่ะแต่ว่าแอดมินเอาไปชนเด่นไหมค่ะนี่แหมเอาเลข3ไปชนเด่นบ่ได้จับคู่เนาะค่ะถ้าจับคู่กะอันนี้จะเป็นสูตรหลักสิบอันนี้สูตรหลักหน่วยเนาะค่ะจะได้32 33 34 52 53 54แต่ว่าแอดมินไปจับอีกสูตรหนึ่งค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็มาเต็มๆเลยเนาะค่ะ32งวดนี้ก็ไปตามต่อค่ะสำหรับสูตรนี้เนาะค่ะ เด่น3เนาะค่ะหลักสิบไปอยู่หลักหน่วยค่ะท่านผู้ชมเอา ท่านผู้ชมสูตรล่างที่แอดมินว่าผิดเนาะค่ะ สูตรหลักสิบได้2กับ3เพิ่นมานำกันแอดมินเขียน2 3แต่ว่าแอดมินไปขีดขาเนาะค่ะท่านผู้ชมเมื่อจะมาตัวนี้มาจริงๆเลย2 3 3 2เนาะค่ะซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดมินคำนวณได้2 3ล่างตัวเดียวแม่ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแอดมินก็เน้นให้2 3เนาะค่ะโอ้เสียดายค่ะมาออกงวดนี้เนาะค่ะฝันก็บ่ถูกค่ะฝันได้38พร้อมโอ้บ่เป็นหยังเนาะค่ะสู้ใหม่ค่ะวันที่1เมษาสำหรับสูตรจับคู่เนาะค่ะแอดมินหลักร้อยผิดค่ะท่านผู้ชมได้0กับ1เนาะค่ะผิดหลัก10ได้3กับ4หลักหน่วย6 7 8แต่ไปเน้น 7เพราะว่าสูตรคู่คี่ได้เลขคี่เนาะค่ะจับคู่กับ36 37 38ไปเน้นให้วงกลมให้แต่ว่าออก36เนาะค่ะก็เป็นออกโตกลับก็ถือว่าถูกเนาะค่ะแอดมินซื้อ36 63หลัก4แอดมินบ่ได้เล่นค่ะแอดมินบ่ได้ตัดออกให้เนาะค่ะอันนี้แอดมินจะเน้นเลข3ค่ะเพราะว่าคำนวณสูตรระยะสั้นเนาะค่ะนี่สูตรระยะสั้นค่ะได้0 3 6 0 3 7 0 3 8แอดมินถือตัวนี้ล่ะค่ะ3663นี่ล่ะค่ะมี FC ท่านใดโชคดีบ่ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแอดมินก็คำนวณแล้วสำหรับหลักสิบแอดมินจะใส่สูตรคู่คี่เป็นสูตรที่3เนาะค่ะแล้วก็สูตรที่1กับสูตรที่2ใส่หลักแสนค่ะหลักแสนหลักหมื่น10ล่างบวก8คงที่ค่ะจะเอาผลรางวัลเนาะค่ะงวดที่ออก700หลักแสน5หลักหมื่นก็5 10ล่างก็5เนาะค่ะบวก8คงที่เนี่ยค่ะ15บวก8เป็น23เนาะค่ะ3 4 5 6 7 8ค่ะใส่6โตเนาะค่ะเราก็มัดชนสูตรที่2ใช้10ล่างคูณ2เนาะค่ะ10ล่าง5 5 2เป็น10ค่ะหน่วยครั้งที่1หน่วยครั้งที่1ก็เลข5เนาะค่ะนี่แล้วก็10ครั้งที่2 10ครั้งที่2 1ค่ะ0บวก5บวก1เนาะค่ะเป็น6 7 8 9 0 1แล้วก็สูตรคู่คี่สูตรนี้เนาะค่ะใส่หลัก10บนค่ะ 10บนบวกหน่วยครั้งที่1เนาะค่ะ หลัก10บนเลข0หน่วยครั้งที่1ก็คือเลข5 0บวก5เนาะค่ะ เป็นสูตรคู่คี่เนาะค่ะ5 7 9 1 3ก็จะเป็นหาตำแหน่งเนาะค่ะเป็นตัวเลข เอาเฉพาะ คี่เนาะค่ะเลขคี่ กะชนกัน3สูตรจับมาชนกันเลยค่ะกะชนกันที่เลข7เนาะค่ะผลรางวัลออก3 7 7งวดต่อมาเนาะค่ะ กะ ใส่ตำแหน่งเดิมหลักเดิมเนาะค่ะมาคำนวณ แสนหมื่น10ล่างบวก8คงที่8 2 16เนาะค่ะ6บวก4เป็น10กับเป็น5 5 6 7 8 9 0สูตรที่2เนาะค่ะ10ล่าง10ล่างกับเลข5เนาะค่ะงวดนี้ผลรางวัลออก50เนาะค่ะ52เป็น10เนาะค่ะบวกหน่วยครั้งที่1หน่วยครั้งที่1ออก2 6 8กับ8ค่ะแล้วก็10ครั้งที่2 10ครั้งที่2 6 1 3ก็ใส่เลข1ค่ะ8บวก1 9 0 1 2 3 4เราก็สูตรคู่คี่เนาะค่ะ หลัก สูตรคู่คี่หลัก10บน หลัก10บนบวกหน่วยครั้งที่1หลัก10บนก็คือเลข7ค่ะหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข8เนาะค่ะ7บวก8เป็น15 5 7 9 1 3เอา3สูตรค่ะมาชนกันเนาะค่ะจะได้เลข9ตัวเดียว ผลรางวัลออก894ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแสนหมื่น10ล่างบวก8คงที่ แสนหมื่น10ล่างบวก8คงที่เนาะค่ะนี่8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น14 4บวก8เป็น12 2 3 4 5 6 7 10ล่างคูณ2เนาะค่ะ10ล่าง54เนาะค่ะ52เป็น10บวกด้วยหน่วยครั้งที่1หน่วยครั้งที่1เลข9แล้วก็บวกด้วย10ครั้งที่2เลข3 9บวก3เป็น2 3 4 5 6 7เราก็สูตรคู่คี่เนาะค่ะหลัก10หลัก10บนก็คือเลข9หน่วยครั้งที่1เลข9เนาะค่ะ1 3 9 9 2 18 8 0 2 4 6ชนกันค่ะมันจะชนกันที่3โตเนาะค่ะนี่ 246 246 246 ผลรางวัลออก563งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้เนาะค่ะแอดมินกะคำนวณให้แล้ว แอดมินจะใส่2สูตรแล้วก็สูตรคู่คี่เนาะค่ะ ต้องเอาผลรางวัลเนาะค่ะที่ ผลสลากออกเนาะค่ะประกาศเลยนะคะว่า เลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่2เลขท้ายครั้งที่1เลขท้ายครั้งที่2ให้ได้ตามที่กองฉลากประกาศเนาะค่ะ สลับบ่ได้ค่ะสลับอาจจะผิดเนาะค่ะเอา แอดมินก็ดูจากประกาศเลยเนาะค่ะผลรางวัลเลยค่ะ ไปดูสูตรที่1เนาะค่ะ สูตรที่1ก็ หลักแสนหมื่นเนาะค่ะ หลักแสนก็คือเลข7หลักหมื่นเลข5เนาะค่ะ แล้วก็10ล่างเลข3ค่ะออก3 2แล้วก็8คงที่เนาะค่ะ บวกง่ายๆค่ะ7บวก3เป็น10 5บวก8เป็น13 3 4 5 6 7 8เนาะค่ะ สูตรที่2เนาะค่ะ หลัก10ล่างคูณ2 3 2 6เนาะค่ะ แล้วก็หน่วยครั้งที่1หน่วยครั้งที่1เลข5 10ครั้งที่2เลข2เนาะค่ะ6บวก5บวก2 6บวก5เป็น11 1บวก2เป็น3 3 4 5 6 7 8ซึ่ง2สูตรเนาะค่ะมีโอกาสถูกมากเลยค่ะงวดนี้ชนกันคืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา2สูตรก็ชนกันถึง6ตัว ซึ่งเอาสูตรคู่คี่มาตัดค่ะสูตรคู่คี่สูตรนี้เนาะค่ะถูกมา ตั้งแต่ออก503เป็นงวดแรกเนาะค่ะ18งวดค่ะ18งวด ผิดแค่2งวดเนาะค่ะถูก16งวดผิดงวดที่ออก662เนาะค่ะงวดที่6แล้วก็มาผิดงวดที่14 779แค่2งวดค่ะ กะเดินดีเนาะค่ะแอดมินกะนำมาใส่ตัดเพื่อว่าตัวเลขจะได้เหลือหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชม อ่ะ ใส่หลัก10บนเนาะค่ะบวกหน่วยครั้งที่1หลัก10ก็คือเลข6เนาะค่ะหน่วยครั้งที่1เลข5เนาะค่ะ10บนเลข6หน่วยครั้งที่1เลข5 6บวก5เป็น11เนาะค่ะกับเป็นเลขคี่1 3 5 7 9จับมาชนกันค่ะท่านผู้ชม3สูตรเนาะค่ะคิดเป็น3สูตรเลยมาชนกัน ชนที่3 5 7 เด่นหลักสิบงวดวันที่ 1 เมษาเนาะค่ะ 357 เดี๋ยวค่อยหาสูตรระยะสั้นเนาะค่ะตัวเดียวมาตัด แอดมินจะหามาตัดให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอาสำหรับมื้อนี้แอดมินกระเด็นให้สกอนเนาะค่ะสำหรับหลักสิบบน 357 ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรือง โชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง จนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ